วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการนำของดร.ประทินนาคสำราญนายกอบต.สะเดียงพร้อมด้วยนายสุทินนาคสำราญรองนายกอบต.สะเดียงนำคณะสมาชิกสภาอบต.สะเดียง สิบสาม หมู่บ้านประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายประมวลสงประเสริฐประธานสภาอบต.สะเดียงเป็นประธานเปิดการประชุมณห้องประชุมชั้นสองอบต.สะเดียงมีนายสมบัติหมื่นรามรองประธานสภาอบต.สะเดียงนายณัฐพลจันพิลาปลัดอบต.สะเดียงจ่าเอกณัฐพลชาติชัยหัวหน้าสำนักปลัดอบต.สะเดียงนายวัฒนชัยศรีจริยานิติกรชำนาญการอบต.สะเดียงนางรำไพพันธ์ศรีสอนการหัวหน้าฝ่ายแผนและนโยบายและผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมด้วยวาระการประชุมเสนอเพื่อทราบรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรายงานผลการ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้จ่าเอกณัฐพลชาติชัยหัวหน้าสำนักปลัดอบต.สะเดียงเป็นผู้แทนร่วมพิธีปิดการฝึกอบรมตามโครงการเครือข่ายหมู่บ้านและชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้เป็นเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีปิดนายทศพรเกตทองจากจังหวัดเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการนำคณะผู้เข้ารับการฝึกอบรมจากเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมต้อนรับและปิดโครงการณกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนึ่งตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นำโดยดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงในฐานะประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงประชุมอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงได้อย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดโดยมีนายณัฐพลจันทร์พิลาปลัดอบต.สะเดียงในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการพร้อมด้วยนางสาวดารุณีปัชชาเขียวหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขอบต.สะเดียงในฐานะอนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ดรธีรวัฒน์คำโฉมสาธารณสุขอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อนุกรรมการนางเกตแก้วรอดมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะเดียงอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการร่วมประชุมเพื่อพิจารณาขออนุมัติโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงตามแผนการดูแลรายบุคคลและค่าตอบแทนตามชุดสิทธิประโยชน์แนบท้ายประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มอบเงินสนับสนุนและร่วมพิธีเปิดโครงการเดินรณรงค์และการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลท่าพลโดยมีสสจักรรัตน์ผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์เขตสองพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานพิธีเปิดนายสมนึกสกุลวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลท่าพลกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์พร้อมนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมประชาชนเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลท่าพลร่วมกิจกรรมณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคารตำบลท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประทินนาคสำราญประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในระดับปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์โดยมีดร.ไทยพานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเป็นประธานเปิดนายวีรพลทิกะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์พร้อมนำคณะกรรมการสถานศึกษาคณะผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนร่วมในพิธีเปิดและให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายกับนางออนบัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีเป็นผู้แทนประธานพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์วัดสนธิกรประชารามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประมวลสงประเสริฐประธานกรรมการสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่เหนือประธานสภาอบต.สะเดียงเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนางยุพาพรชูสายรองประธานกรรมการสถานศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการสถานศึกษาว่าที่ร้อยตรีหญิงทิติมาศรีสุขรองปลัดอบต.สะเดียงนางเปรมกมลปานลักษณ์ผู้อำนวยการกองการศึกษานางสาวณัฐภาปัญญาชิตานนท์หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษา นางสาววันเพ็ญแก้วตา รักษาราชการแทนหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่เหนือนำคณะครูผู้ช่วยครูผู้ปกครอง นักเรียนร่วมทำบุญและให้การต้อนรับ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่เหนือหมู่ที่สาม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประทินนาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขอมติที่ประชุมคณะกรรมการเรื่องขอส่งผลงานทางวิชาการ เพื่อเสนอขอกำหนดตำแหน่งและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ และรองศาสตราจารย์ของอาจารย์คณะครุศาสตร์ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมลฉัตร กล่อมอิ่ม และอาจารย์ดร.กิติวิน เดชวนากร โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.การอัมพานนท์ คณบดีคณะครุศาสตร์เป็นประธานเปิดการประชุม มีคณาจารย์และกรรมการร่วมประชุมณห้องประชุม อี ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์